ครับสวัสดีครับท่านสมาชิกและก็ แฟนๆช่องสูตรเด่นพารวยวันนี้ก็มาเจอกันอีกคลิปหนึ่งนะครับ คลิปนี้ก็เป็นคลิปที่สามนะครับก็ได้ลงมาก็เป็นคลิปที่สามนะครับสำหรับวันที่ สามสิบ ธันวาคมนี้นะครับ ก็เอาไปเป็นแนวทางนะครับ ก็สูตรนี้ที่เดินดีมาตลอดนะครับเข้ามาตั้งแต่ปี ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง นะครับ หกสิบสอง สิบสาม สิบสี่ ครับนี่ครับเจ็ดสิบปีแล้วนะครับก็มีผิดอยู่ หกงวดด้วยกันนะครับ ก็น่าติดตามนะครับเข้าดีมาตลอดก็ว่าได้นะครับ ก็ให้สมาชิกเอาไปเป็นแนวทางนะครับ ครับก็ มาดูกันเลยนะครับตามสถิติที่เข้ามาผมก็มาตัดตอนไว้ก็ให้มันเหลือน้อยๆงวดหน่อยนะครับ วันนี้ก็เข้ามานะครับผมทำมาก็สี่สองสองล่างหนึ่งเก้านะครับผมทำมาก็ เลขที่ออกมานะครับก็ ศูนย์ห้านะครับเลขที่ออกมา สองเจ็ดศูนย์ล่างศูนย์ห้านะครับ แล้วก็ด้านนี้ครับด้านนี้เราก็สองเจ็ดศูนย์ล่างศูนย์ห้านะครับเราได้หกเจ็ดแล้วก็สี่สามนะครับเลขที่ออกมานะครับ เจ็ดแปดเจ็ดล่างห้าหกนะครับเราได้ที่เจ็ดแปดแปดเจ็ดนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับต่อมาเราก็ได้สี่ห้าแล้วก็สองหนึ่งด้านนี้เราได้หกเจ็ดแปดนะครับ หกเจ็ดแปดเลขที่ออกมานะครับก็เลขที่ออกมาคือสองเจ็ดสองล่างหนึ่งแปดนะครับ หนึ่งแปดไม่ได้ใส่แปดนะครับเลขที่ออกหนึ่งแปดด้วยนะครับ เข้าทางบนทางล่างนะครับแล้วก็ต่อมาครับนี่ก็เราก็ เลขที่ออกมานะครับหนึ่งสี่นะครับเราเข้าที่หนึ่งสี่นะครับ แล้วก็ต่อมานะครับสี่ห้าแล้วก็สองหนึ่งเลขที่ออกอ่า ที่ออกมาเก้าเจ็ดสองล่างสี่ห้าเราเข้าที่สองเจ็ดนะครับ ก็มาดูกันเลยนะครับตามสถิติก็เขาเดินยาวมานะครับ ก็ ให้ดูมากก็รู้สึกว่าเวลาจะเยอะมากเกินไปนะครับ แล้วก็ต่อมานะครับหลังจากที่ แปดหกหนึ่งล่างหนึ่งเจ็ดนะครับเราก็เข้ามาที่ห้าหนึ่งเจ็ดล่างสองเก้านะครับ แต่ต่อมาก็เข้าที่เจ็ดศูนย์นะครับเข้าที่เจ็ดศูนย์นะครับแต่ต่อมาครับเข้าที่หกเก้านะครับหกเก้านะครับ แล้วก็ต่อมานะครับเข้าที่ สองสามนะครับเข้าที่สองสามนะครับเจ็ดห้าศูนย์ล่างสองสามนะครับ แล้วก็ต่อมาเข้าที่เจ็ดห้านะครับ สี่เจ็ดห้าล่างเจ็ดเก้านะครับเข้าที่เจ็ดห้านะครับ แล้วก็ต่อมาครับ ต่อมางวดนี้ไม่เข้านะครับงวดนี้ผิดนะครับผิดคือผิดนะครับ เลขมันมา ชุดเดียวกันไม่เข้าอย่างกันนะตามธรรมดาเราจะจับมาด้านนี้เนาะ อันนี้มันมาออกมาห้าสามสามห้าตรงนี้แสดงว่าผิดนะครับ ก็มีผิดอยู่สองงวดนะครับก็ ก็มีเข้าอยู่ หลายงวดก็สมาชิกก็เอาไปเปลี่ยนแนวทางนะครับ สูตรเลขก็ มีผิดมีถูกก็ธรรมดานะครับอันนี้ก็เข้าห้านะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่หกหนึ่งนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่แปดสองนะครับ อันนี้ก็เข้ามาที่แปดสามงวดที่แล้วนะครับ เข้ามาที่แปดสามนะครับงวดที่แล้วนะเข้ามาที่แปดสามนะครับ งวดนี้นะครับงวดนี้เราได้มาเก้าศูนย์กับเจ็ดหกนะครับด้านนี้เราได้หนึ่งสองสามนะครับ หนึ่งสองสามแล้วก็จับจำพวกนี้ใส่เข้าไปนะ ก็ <coughs> ต้องขออภัยนะครับเสียงแหบนะครับเป็นหวัดนะครับ เป็นหวัด ครับก็มาดูเลยนะครับจับคู่เอาไว้นะครับ ต้องขออภัยท่านสมาชิกนะครับเสียงไม่ค่อยดีนะครับ ครับจับคู่เอาไว้นะครับจับคู่เอาไว้ก็คือเจ็ดหนึ่ง เจ็ดสอง เจ็ดสามนะครับแล้วก็หกหนึ่ง หกสอง หกสามนะครับตัวเน้นนะครับเน้นหกชุดครับ ตัวกันกันไว้นะครับกันไว้คือเก้าหนึ่ง เก้าสอง เก้าสามแล้วก็ศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์สามนะครับ ก็ตัวเน้นๆคือด้านบนนะครับ ก็ให้สมาชิกได้ไปเป็นแนวทางนะครับ นี่ก็เดินดีมาก็หลายงวดก็ต้อง นะ ท่าน ที่ติดตามคงจะจำได้ต้อง งวดวัน งวดที่ออกอะไรห้าสองสองล่างแปดหนึ่งนะครับปีหกสองนะครับก็เข้ายาวมาเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ ก็มีผิดอยู่หกงวดนะครับ มางวดนี้ก็ได้อย่างนี้นะครับขอ นะ จะเดินต่อหรือจะหลุดก็ให้สมาชิกได้ไปเปลี่ยนแนวทางนะครับ ถ้าจะซื้อลอตเตอรี่ก็อย่าลืมกลับตัวนะครับเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ อย่าลืมนะครับตัวเน้นนะครับ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับอย่าลืมนะครับหาซื้อลอตเตอรี่ได้เลยนะครับ อย่าลืมนะครับ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับ ครับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณมากครับที่ท่านได้ติดตามแล้วก็ กด ติดตามแล้วกด กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นแนวทางให้ผมได้มีกำลังใจนะครับได้ทำคลิปต่อไปนะครับ ครับตอนท้ายก็อย่าลืมนะครับคำเตือนนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ สูตรนี้ก็เป็นการคำนวณเพื่อเป็นแนวทางเท่านั้นไม่แนะนำหรือชักจูง ให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมายใดๆทั้งสิ้นนะครับ ก็ขอให้สมาชิกได้เอาไปเป็นแนวทางเท่านั้น นะก็ขอให้ใช้วิจารณญาณในการรับชมทุกครั้งนะครับ ครับขอบคุณมากครับที่เข้ามาติดตามนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ ครับคลิปนี้ก็ อย่าลืมนะครับ เจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะครับอย่าลืมนะครับ ขอทุกท่านจงโชคดีนะครับส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นะครับ สวัสดีครับ